สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
โซเชียลลุกเป็นไฟ เจนนี่ แซวแรงจันจิ มาริโอ้ ทำชาวเน็ตเสียงแตก เรียกได้ว่าจุดประเด็นร้อนสะเทือนโซเชียลอีกครั้ง เมื่อนักร้องสาวชื่อดัง เจนนี่ รัชนก สุวรรณเกตุ หรือเจนนี่ ได้หมดถ้าสดชื่น ถูกกระแสวิจารณ์อย่างหนัก หลังมีคลิปบทสนทนาที่เจ้าตัว พูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างพระเอกหนุ่มมาริโอ้ เมาเร่อ และแฟนสาวจันจิ จันจิรา จันทร์พิทักษ์ชัย ด้วยถ้อยคำที่หลายคนมองว่าไม่เหมาะสม โดยเพจจ๊อกจ๊อกได้เผยแพร่คลิปต้นเหตุ พร้อมระบุว่า เจนนี่ได้ถามจันจิแบบขำๆ ถึงเรื่องส่วนตัว ทำให้บรรยากาศบนเวทีถึงกับชะงัก ขณะที่จันจิเองมีท่าทีตกใจ และรีบตอบกลับทันทีด้วยน้ำเสียงตะลึงกลางไลฟ์สด ซึ่งคลิปดังกล่าวถูกแชร์อย่างรวดเร็ว ชาวเน็ตจำนวนมากต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างดุเดือด หลายคนมองว่าคำพูดของเจนนี่เกินขอบเขต ไม่ให้เกียรติผู้อื่น และไม่เหมาะสมกับการออกสื่อสาธารณะ บางรายถึงขั้นบอกว่า ตลกไม่ดูเวลาและมารยาทสำคัญกว่าความฮา ในขณะเดียวกันยังมีบางส่วนที่มองต่าง มองว่าเจนนี่อาจไม่ได้มีเจตนาไม่ดี แต่อาจพูดเล่นในจังหวะไม่เหมาะมากกว่า พร้อมเรียกร้องให้สังคมอย่าตัดสินเพียงแค่ไม่กี่วินาทีของคลิป เพราะอาจทำให้เกิดความเข้าใจผิดได้ อย่างไรก็ตามจนถึงตอนนี้ทางฝั่งของเจนนี่ยังไม่ได้ออกมาให้ความเห็น หรือชี้แจงถึงกระแสดราม่าที่เกิดขึ้น
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ